สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ผมฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยบอกตามตรงนะ ผมเห็นแวบแรกทั้งคู่เนี่ยผมไม่คิดนะว่าคุณนายเนี่ย จะเป็นคนทำ Giffarine ก่อน ผมเนี่ยกลับมีความรู้สึกว่าคุณน้อยเนี่ยน่าจะเป็นคนทำเพราะด้วยสายตาที่มองบุคลิกแบบนี้ถ้าถามว่าใครทำ
ใช่ค่ะ
Giffarine ก่อนกันเนี่ยผมว่าภรรยาทำก่อนนะแต่ปรากฏว่าไปไปมาๆคุณสามี
ค่ะ
ซึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาอะไรเนี่ยนะแต่กลับเป็นคนไปทำ Giffarine ก่อน ตอนนั้นเขาออกไปทำคนเดียว กลับมาที่บ้านสามีมาเล่าอะไรให้ฟังบ้างฮะคุณน้อย
ค่ะ
เพราะเห็นว่าตอนแรกๆคุณน้อยยังไม่ได้ไปช่วยทำอะไรเลย
ใช่ค่ะช่วงแรกที่คุณนายไปประชุม walk ใช่ไหมคะ
ครับ
walk ที่กาฬสินธุ์ก่อนกลับมาเล่าเรื่องราวความตื่นเต้นคนจบป.2
ครับ
ยังทำได้แล้วเราทำไมถึงจะไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์แล้วทีนี้พอหลังจากนั้นก็
อืม
upline ชวนไป walk
ครับ
ระบบทีมอินซีที่ปากช่อง
ครับ
กลับมาถึงบ้านตี 2คุยเรื่องจ่าหินค่ะอาจารย์
เออ
ตั้งแต่ตี 2ดิฉันบอกทำไมจะไม่นอนดิฉันก็เริ่มตื่นเต้นไปด้วย
ครับ <laughs>
ว่าจ่าหินคือใครเป็นยังไง
เออ
ทำไมระบบวิธีการที่ ทีมอินซี
ครับ
ถึงเปลี่ยนแปลงสามีได้ขนาดนั้นอยากรู้อยากเห็นค่ะอาจารย์อยากไปแล้วค่ะ
เออ ครับ คือสามีไปเข้าแคมป์และกลับมาเล่าความตื่นเต้นให้ฟัง
เข้าแคมป์ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าเขาคงชอบจริงๆอะนะเพราะว่าคือแคมป์เนี่ยคงไม่ได้สามารถที่จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับเป็นลัทธิหรือเป็นอะไรนะท่านผู้ชม
ค่ะ
แต่มันหมายถึงการนำเสนอแนวคิดและก็นำเสนอตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมสองอย่างคือแนวคิดว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงในอนาคต
ครับ
แล้วก็ตัวอย่างของคนว่าคนแต่ละประเภทเนี่ยเขาทำ Giffarine แล้วเขาประสบความสำเร็จยังไง
ค่ะ
คุณนายคงเก็บความตื่นเต้นไว้ไม่อยู่
ค่ะ
พูดตลอดเวลาจนกระทั่งตีอะไรนะ
ค่ะ ตี 2ค่ะอาจารย์
ตีสองก็ยังไม่นอน
ค่ะ
เอาแหละคุณน้อยก็เลยตัดสินใจว่าสงสัยจะต้องไปบ้าง
ใช่ค่ะ
เป็นไงพอคุณน้อยมาเข้า
พอ
หลักสูตรสัมมนาด้วยกัน
หลังจากนั้นใช่ไหมคะลูกหย่านมให้ลูกหย่านมทันทีค่ะตอน 6 เดือนตัดสินใจว่าจะทำ
อ่า <laughs>
Giffarine นะคะ
ครับ
อยากมาเห็นระบบอินทรีย์ก็คือเข้า walk ค่ะ
ครับ
พอกลับไปนั่งฟังก็เลยรู้ว่า ทำไม คุณสามีถึงอยากให้มาเพราะมันคือระบบที่วิธีการที่ชัดเจน
ครับ
ตั้งแต่เดินออกจากบ้านไปคุยกับคนคุยยังไงไปพูดยังไงค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะอาจารย์
แล้วเราก็เลยเริ่มอยากจะทำแล้ว
ค่ะ
พูดถึงตอนนี้เนี่ย ครบแล้วนะ ใจเปิดกันทั้งคู่เลยทั้งสามีภรรยาบรรยากาศการทำงานช่วงแรกๆแบ่งงานกันทำยังไงฮะสองคนสามีภรรยาคุณนายเล่าให้ฟังหน่อย
ไปด้วยกันครับไปด้วยกันก่อนครับเริ่มต้นที่มอไซค์ครับ
อ่า ครับ
ครับไปด้วยกันคนนี้พูดเรื่องเครื่องสำอางอาหารเสริม
ครับ ครับ
ผมเป็นคนนะครับเปิดใจก่อนนะครับ
อ่าแนวคิด
ครับแนวคิดก่อนครับ
แผนธุรกิจรายได้อะไรประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ ครับ ครับผม
ฮะ
ก็ motivate ของตัวเองก่อน
ครับ
แรกๆก็ไม่เปิดใจหรอกเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าสังคมไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะครับ
ครับ อืม
แต่พอมาเห็น Giffarine แล้วนะครับมันไม่ยากนะครับเกินไปครับอยู่ที่เรา
ครับ
จะศึกษามันไหมนะครับถ้าเราศึกษาดีๆนะครับ
ครับ
มันเห็นนะครับแสงสว่างนะครับเพราะว่า
ครับ
Giffarine เขาไม่เรียกที่วุฒิการศึกษา
ครับ
นะครับ มันอยู่ที่เราอยากได้แค่ไหนนะครับมันอยู่ที่ใจ
อืม ครับ
นะครับถ้าใจคุณไม่เปิดเอาอะไรไปให้นะครับก็ไม่รับครับ
ครับ
แต่พอ ขอให้เรารับดูก่อนรับโอกาสดีๆ
ครับ
นะครับว่า Giffarine นี่แหละเราไม่ต้องไปลงทุนเหมือนกับธุรกิจอื่น
ครับ
นะครับเราลองเปิดใจก่อนนะครับมาศึกษาดูนะครับเรามีระบบมีแม่ทีมมี
ครับ
upline
ฮะ
ช่วยเรานะครับ
อืม นี่ถือว่าเขาเปิดใจได้ดีเลยนะ
ค่ะ
<laughs> และทีนี้พอเราเริ่มต้นแบ่งงานกันทำแล้วพูดแนวคิดธุรกิจพูดเรื่องสินค้าในเรื่องของการดูแลทีมงานบ้างทั้งคู่ใช้หลักการอะไรในการดูแลทีมงานฮะเพราะว่าคนจะประสบความสำเร็จไม่ได้ทำงานแค่2คน
ค่ะ
ต้องมี
ค่ะ
downline มีคนในทีมงานเยอะแยะเราดูแลทีมงานยังไง
ครับเอาสายสัมพันธ์นะครับเอาความซื่อสัตย์นะครับ
ครับ ครับ
เราไม่ได้ไปหลอกใคร
อืม
เราความซื่อสัตย์ซื่อตรง
ครับ
นะครับเขาเป็นแบบไหนถ้าผู้ชายผมก็เปิดใจก่อน
ครับ
ครับเพราะผมเป็นคนเข้าคนง่าย
ครับ
ใครจะพูดอะไรมาผมก็ฟังอย่างเดียว
อืม
ฟังอื้ออื้ออย่างน้อย
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็เป็นคนเข้าคนง่ายแล้วนะเมื่อก่อนเป็นคนวิ่งหนีออกนอกบ้าน
ครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยคุยกับใคร
ฟังแล้วเราจะรู้ว่าจุดคนนั้นเขาต้องการอะไร
ดูเหมือนคุณนายกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยเรียนรู้ที่จะเป็นคนฟังให้เก่งก่อน
ใช่
อย่าเพิ่งรีบที่จะเป็นคนพูดให้เก่ง แต่จงเป็นคนฟังให้เก่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะรู้จักคนที่พูดมากขึ้น
ครับ ครับผม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ครับ เราก็วิเคราะห์เราก็สร้างสายสัมพันธ์กับทีมงาน
ครับ ครับ
ครับแล้วพูดถึงการทำให้ทีมงานเขาเก่งและเติบโตทั้งคู่ใช้หลักการไหนฮะเพราะว่าเราเก่งสองคนก็ไม่ได้อีก
ใช่ค่ะ
เรามีแต่ความรักก็ไม่ได้ต้องมีความเก่งด้วยทีมงานเนี่ยเรามีวิธีพัฒนาทีมงานยังไง
ครับผม
ก็คือถ้าเรามีทีมงานเกิดขึ้นมาใช่ไหมคะอาจารย์เราก็พยายามแยกทีมงาน
คุณนะ ครับ ครับ
กลุ่มผู้บริโภค
ครับ
กลุ่มนักธุรกิจ
ครับ
กลุ่มนักธุรกิจเราพยายามดึงเข้าที่ประชุมค่ะ
อ่า
เข้ามาบรรยากาศ
ครับ
เพราะว่าบางครั้งมาบรรยากาศแล้วเขาเห็นคนที่อาชีพเดียวกันลักษณะคล้ายกันเราก็ให้
ครับ ครับ
sideline คุยให้
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือการดูแลคนทั้งสองกลุ่มเลย
ครับ
ค่ะ
นี้พอเราเริ่มต้นทำไปสักพักสิ่งหนึ่งที่จะเป็นกำลังใจให้กับเราก็คือว่าเราเนี่ยมีไร่ มีสวนมีนาของตัวเองอยู่เยอะ
ครับ
พอเรามาทำ Giffarine ปั๊บเนี่ยเราก็ต้องมีความมั่นใจพอว่า Giffarine จะสร้างความมั่นคงให้กับเราได้ถูกไหมฮะ
ครับ
เป็นยังไงรายได้ที่เราหวังไว้ ในการทำธุรกิจมันเป็นไปอย่างที่เราต้องการไหม
ทำ ครับ เริ่มแรกก็บริโภคเฉยๆครับอาจารย์
ครับ
ยังไม่คิดว่าจะทำครับ
ครับ
ก็ได้ค่าคอมมา200 300นะครับ
เพราะตอนนั้นยังไม่ได้ทำอะไร
ครับยังไม่
ค่ะ
ครับ
ทำอะไรใช้สินค้าแต่พอมา ลองทำดูตอนเย็นๆ
ครับ
ไปไถไร่ไถนามาตอนเย็นนัดให้แม่ทีมมาช่วย
ครับ
วันละชั่วโมง2ชั่วโมง
ครับ
ครับ เดือนนั้นได้รับมา 1,800 1,800 เกือบ 1,900ผมเปิดใจได้ว่าแค่เราทำงานไม่กี่ชั่วโมงเรารับมาเนี่ย1,000
อืม ครับ
กว่าบาท 1,800 เนี่ย
อืม
ไม่ลงทุนอะไร
ครับ
ถ้าทำทั้งวันเนี่ยมันจะได้ทั้ง ต้องเป็นหมื่นแน่นอน
อืม
ต้องเหมือนกับแม่ทีมแน่นอนถ้าทำทั้งวัน
ครับ
ผมตัดสินใจครับ เข้าเรียนรู้ที่ไหนแม่ทีมชวนไป ไปทุกที่ครับ
ครับ
เพราะว่าอยากเก่งเพราะแม่ทีมบอกว่า ฉันก็ไม่เก่งฉันป.4
อืม
นะครับเราม.3 ถ้าเราเรียนรู้นะครับเร็ว เรายิ่งจะได้มากกว่าแม่ทีมอีก
ครับ
ครับผมคิดว่าครับเราก็จับมือกันนะครับ เรียนรู้ที่ไหนไปครับ
ครับ
เข้าใจศึกษาครับลงมือทำด้วยกันครับว่าอุปสรรคปัญหาไม่มีอะไร ครับในภาคสนามมีแต่ ของแพงปฏิเสธครับไม่เคยใช้นะครับ
อ่า
ยิ่งพี่น้องนะครับพี่น้องนี่ไม่เปิดใจเลยครั้งแรกผมทำเขาแปลกใจผมตกใจเลยว่าคนไม่ค่อยพูดเนี่ยไปขายได้ไงเครื่องสำอาง
ครับ ครับ อ่า
เขาบอกอย่างนี้ครับ
เขาบอกคนไม่ค่อยพูดไปขายได้ยังไงเขา
ครับไปขาย
ค่ะ
ตกใจ
ยังไงเขาตกใจครับ
<laughs>
เขาบอกไอ้ Giffarine ไปแล้ว
ครับ
ผมก็นิ่งครับไม่เป็นไรแม่ทีมบอกว่าเยี่ยมแล้วน้อง
อืม อืม อ่า
ลุยต่อไม่ต้องไปสนใจที่คนที่เขา
ครับ
ไม่เห็นกับเรา
ครับ
แต่พอเราไปเห็นที่ห้องประชุมแล้ว
อืม
มันใช่เลยครับ
อืม
ไม่มีใครหลอกใครนะครับ
ครับ
มันมีแต่คนไม่รู้เท่านั้น
ครับ
ที่หลอกตัวเอง
แต่นี่ดีอย่างหนึ่งเป็นตัวอย่างของการเป็นคนนิ่งและไม่โกรธ คือหมายความว่าไม่มีอารมณ์กับคนที่พูดจาแล้วอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้คุณนายแนะนำบอกว่าเป็นไปได้เขาพูดแบบนั้นเพราะเขาไม่รู้
ใช่ค่ะ
นะ
ครับ
เราไม่ควรไปโกรธเขาเพราะเขาพูดในสิ่งที่เขาไม่รู้นั่นเอง
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทีมงานก็เหมือนกับเราต้องคลุกคลีกับเขาในภาคสนามเป็นหลักเลยแต่ในที่สุดเมื่อเราทำจริงๆจังๆแล้วเนี่ยผลตอบรับทีมงานก็ค่อยๆเติบโตขึ้น
ครับ เราต้อง
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ผมถามนิดนึงผมถามแทนท่านผู้ชมก็ได้ ถ้ามีผู้ชายสักคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาก็เป็นคนพูดไม่เก่งนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยกล้าที่จะพูดคุยกับ ผู้คนสักเท่าไหร่เนี่ย คุณนายคิดว่าเขาจะทำ Giffarine ได้ไหมแล้วคุณนายคิดว่าเขาจะมีวิธีการพัฒนาตัวเองยังไงจากคนที่พูดไม่เก่งเลยพูดไม่เป็นเลยให้ประสบความสำเร็จใน Giffarine
เข้าบรรยากาศครับ บรรยากาศคนที่ ไอห้องประชุมก่อน
ครับ
ครับมันจะรู้เองว่าบรรยากาศเหมือนเราเข้าห้องไอเทคห้องไอแบบ
ไปเที่ยวเทคสมมติ
ไปเที่ยวเทค
บันเทิงครับ
อ่า
มันจะคึกคืนครับผมว่าแต่ถ้าเราไปงานศพ
<laughs> อ่า
มันก็เศร้าใช่ไหมครับอาจารย์
จริง
ครับส่วนมากแล้วนะครับเราไม่ค่อยเข้าสารบันเทิงเท่าไหร่
ครับ
แต่พอไปตื่นเต้นแล้วเราเห็นทางครับว่ามันเป็นไปได้ครับ
ครับ
ว่าคนพูดไม่เก่งก็เยอะนะพอมาใช้สินค้า
อืม
Giffarine แล้วเราก็เล่าเรื่องราวที่เราใช้น่ะ เราไม่ได้ไปเล่าเรื่องคนอื่น
อืม
แต่เราเล่าเรื่องที่เราได้ใช้ได้ลิ้มรสได้ กินแล้วนะครับ
ครับ
ไปคุยสิ่งที่เป็นจริงกับตัวเรา
ครับ
เราไม่ต้องไปหลอกใคร
ครับ
นะครับ
นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นง่ายๆ
ครับ
คุณน้อยมีอะไรอยากจะเสริมไหมครับสำหรับคนที่ถ้าเขามือใหม่จริงๆอยากจะเริ่มต้นทำ Giffarine เพราะผมทราบว่าคุณน้อยก็เริ่มต้นแบบคนมือใหม่เหมือนกันยังไม่เคยทำอะไรขายตรงมาก่อนเลยอย่างเงี้ยมีอะไรอยากจะแนะนำคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจมา
ค่ะ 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 ดิฉันเชื่อว่าคนใหม่ก็สามารถทำได้แน่นอนเพียงแค่ว่า เราอยากจะดึงศักยภาพของเราออกมาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เพราะว่างานเดิมๆทำอยู่มันไม่ได้สร้างสิ่งฝันใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าเขาคิดว่า
ครับ
อยากหางานใหม่ๆที่สามารถตอบโจทย์ชีวิตได้
ครับ
ดิฉันเชื่อว่า Giffarine คือทางเลือกที่ดีที่สุดค่ะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันถึงเรื่องแรงบันดาลใจกันบ้างว่าทั้งคู่เนี่ยใช้แรงบันดาลใจอะไรในการขับเคลื่อนความสำเร็จให้กับตัวเองและครอบครัวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
ความสวยงามในธุรกิจก็คือ หนึ่งเราได้อิสรภาพค่ะอาจารย์
ครับ
อยากไปเที่ยวไหนไปทำงานด้วยก็คือได้ตรงนี้ค่ะสมัยเป็นวัยรุ่นอยากไปไหนก็ไม่ได้ไปค่ะว่าไม่มีรถใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ
ไม่มีเงินด้วยแต่พอตรงนี้เราได้ตรงนี้ได้อิสรภาพ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ได้อยู่บริษัทที่มีความมั่นคง
ครับ
เพราะว่า ดิฉันบอกกับตัวเองและครอบครัวว่าฝากชีวิตไว้กับ Giffarine แล้วค่ะ
ครับ